สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเปิ้ลนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะสำหรับวันนี้นะคะที่คุณครูเปิ้ลจะมาสอนพวกเรานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะคะ ที่มีอยู่ภายในบ้านและโรงเรียนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูอยากให้พวกเรานะคะ รู้ก่อนนะคะว่าความหมายของคำว่าอุบัติเหตุนั้นหมายถึงอะไร อุบัติเหตุนะคะหมายถึงสถานการณ์หรือเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่เกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่คาดคิดนะคะ และไม่สามารถรู้ล่วงหน้าก่อนได้นั่นเองนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการสูญเสียทรัพย์สินนะคะ หรือการบาดเจ็บของร่างกายได้ค่ะ ค่ะ อุบัติเหตุนะคะที่สามารถเกิดขึ้นภายในบ้านได้นะคะ ก็จะมีนะคะหลายอย่างมากๆเลยนะคะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในบ้านนะคะ ก็จะเป็นความนะคะประมาทของ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือคนรอบข้างของเรานั่นเองนะคะ ที่อาจจะทำให้เกิดสถานการณ์นะคะ ที่เกิดทำให้สูญเสียทรัพย์สินนะคะ หรือเกิดการบาดเจ็บในร่างกายนั้นคุณครูเปิ้ลนะคะ ขอยกตัวอย่างอุบัติเหตุที่จะสามารถเกิดขึ้นในบ้านได้นะคะ สาเหตุนะคะที่จะเกิดขึ้นได้นะคะมี1นะคะอุบัติเหตุที่เกิดจากการใช้อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าค่ะ นักเรียนอาจจะ ประมาทนะคะ หรือไม่ทันระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นนะคะ การดูทีวีแล้วเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ปิดเลย อาจจะทำให้ไฟฟ้านั้นเกิดการลัดวงจรนะคะ ไฟช็อตและอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ อุบัติเหตุที่นักเรียนอาจจะพบเจอได้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของนักเรียนมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นในการใช้สารเคมีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้านะคะ หรือสารฟอกขาวนะคะ หรือว่าเป็นยาฆ่าแมลงนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนใช้ด้วยความไม่ระวังนะคะ แน่นอนค่ะ นักเรียนก็อาจจะเกิด อุบัติเหตุได้นั่นเอง ค่ะ ในส่วนของข้อที่ 3 นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ ความประมาทนะคะ ไม่ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการใช้สิ่งของนะคะ ที่นักเรียนอาจจะลืมนะคะ หยิบออกมาใช้แล้วนะคะ แล้วไม่สามารถไปเก็บได้ในที่เดิมนะคะ ก็อาจจะทำให้นักเรียนนั้นได้รับการบาดเจ็บนะคะ อย่างเช่นของมีคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรรไกรนะคะ คัตเตอร์นะคะ ต่างๆนะคะ ที่เป็นอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของวิธีการดูแลปฏิบัติตนเองนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงนะคะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในบ้านนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ 1นะคะ นักเรียนต้องกระทำสิ่งต่างๆนะคะ ด้วยความระมัดระวังนะคะ และไม่ประมาทค่ะ 2นะคะ นักเรียนควรที่จะมีการฝึกนิสัยนะคะ ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ในเรื่องของการใช้ของนะคะ ที่นักเรียนหยิบมาใช้แล้วนะคะ นักเรียนต้องเก็บให้เข้าที่ค่ะ เพื่อเป็นการนะคะ สร้างนิสัยที่เป็นระเบียบกับตัวเองและเพื่อความปลอดภัยภายในบ้านด้วยค่ะ 3นะคะนักเรียนไม่ควรที่จะเล่นนะคะหรือโลดโผนมากเกินไปนะคะอย่างเช่น ตรงบริเวณบันไดนะคะนักเรียนไม่ควรที่จะวิ่งเล่นกันบริเวณนั้นเพราะเป็นสถานที่ที่ถ้าเกิดนักเรียนเกิดอุบัติเหตุแล้วแน่นอนค่ะนักเรียนต้องได้รับการบาดเจ็บอย่างรุนแรงแน่นอนนะคะค่ะข้อที่4นะคะนักเรียนก็ควรที่จะช่วยกันนะคะดูแลนะคะภายในบ้านนะคะว่าตรงบริเวณไหนนะคะมีการชำรุดนะคะของ ใน อุปกรณ์ในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นผนังนะคะหรือกำแพงนะคะที่นักเรียนอาจจะเห็นว่ามันทรุดโทรมแล้วก็ช่วยกันดูนะคะก็บอกคุณพ่อคุณแม่หรือบอกผู้ใหญ่นะคะจะได้ช่วยกันซ่อมแซมเพื่อจะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุภายในบ้านค่ะ นักเรียนไม่ควรที่จะเล่นนะคะกันในบริเวณที่มีสระน้ำหรือบ่อน้ำนะคะอาจจะทำให้นักเรียนนั้นพลัดตกลงไปในน้ำได้ค่ะข้อที่6นะคะก็จะเป็นเรื่องของการใช้ยาในบ้านนะคะนักเรียนควรที่จะใช้ยานะคะแล้วอ่านฉลากก่อนใช้ยานะคะเพื่อให้เป็นการรักษาความปลอดภัยในการดูแลตัวเองนะคะในการเจ็บป่วยในบ้านนั่นเองค่ะ ข้อที่7นะคะนักเรียนไม่ควรที่จะเล่นอยู่ในบริเวณมุมมืดนะคะหรือตรงบริเวณที่มีหญ้ารกทึบนะคะเพราะอาจจะมีการอาศัยของสัตว์ร้ายอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นงูนะคะหรือสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะคะนักเรียนควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุภายในบ้านค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณครูเปิ้ลได้ยกตัวอย่างนะคะอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นภายในบ้านไปแล้วนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นอุบัติเหตุนะคะที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ภายในโรงเรียนค่ะ สำหรับอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้ภายในโรงเรียนนะคะก็จะมีอยู่หลายสาเหตุเหมือนกันค่ะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนนะคะสาเหตุก็จะเกิดมาในเรื่องของการวิ่งเล่นนะคะหรือการชนกันและทำให้เกิดการหกล้มค่ะ ก็อาจจะเกิดนะคะการบาดเจ็บของร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นแผลถลอกนะคะหรือการฟกช้ำข้อเท้าแพลงข้อเท้าพลิกค่ะ ค่ะ หรืออีกสถานการณ์หนึ่งนะคะก็จะเป็นในเรื่องของความประมาทนะคะความไม่ระมัดระวังในการใช้ของอุปกรณ์นะคะอย่างเช่นนักเรียนอาจจะได้รับมอบหมายงานนะคะให้นักเรียนได้ทำงานต่างๆงานฝีมือนะคะนักเรียนต้องใช้อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นมีดคัตเตอร์หรือกรรไกรนะคะถ้าเกิดนักเรียนนะคะไม่มีความระมัดระวังและนักเรียนประมาทนะคะก็อาจจะทำให้นักเรียนนั้นถูกคัตเตอร์หรือกรรไกรบาดได้ค่ะ ค่ะและอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะที่นักเรียนอาจจะ เกิดอุบัติเหตุได้นะคะโดยที่ไม่คาดคิดนะคะก็จะเป็นเรื่องของถูกแมลงกัดต่อยนะคะนักเรียนอาจจะเดินผ่านบริเวณต้นไม้นะคะและอาจจะมีแมลงนะคะที่ เราเดินไปพอดีนะคะอาจจะถูกกัดต่อยได้อันนี้ก็จะเป็นอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดได้ค่ะ แน่นอนค่ะสถานการณ์นี้นะคะนักเรียนอาจจะพบบ่อยมากๆเลยในโรงเรียนนะคะอาจจะมีนะคะการควบคุมอารมณ์ตัวเองหรือ มีการพูดคุยนะคะที่อาจจะไม่เข้าใจกันนักเรียนอาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทได้นะคะและมีการนะคะชกต่อยได้ในโรงเรียนนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเลยนะคะที่อาจจะทำให้เราเจ็บตัวได้และข้อสุดท้ายนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะที่นักเรียนอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะอย่างในเช่นในเรื่องของ ถูกตะปูนะคะหรือ ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะที่ถูกทิ้งตามพื้นนะคะเพราะนักเรียนบางคนอาจจะทิ้งขยะไม่ลงถังนะคะอาจจะทำให้นักเรียนเดินไปเตะนะคะแล้วเกิดอุบัติเหตุได้นะคะสิ่งเหล่านี้เป็นอุบัติเหตุที่นักเรียนจะสามารถพบได้ในโรงเรียนนะคะซึ่งพวกเราจะต้องคอยดูแลตัวเองเป็นอย่างดีโดยในการใช้ชีวิตในปัจจุบันค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการปฏิบัติตนเองเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุภายในโรงเรียนค่ะ ข้อที่ 1 นักเรียนเมื่อมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะนักเรียนควรที่จะดู อุปกรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้เรียนของนักเรียนว่ามีชำรุดหรือเปล่าถ้าเกิดนักเรียนพบเจอนะคะว่ามีอุปกรณ์ชำรุดภายในห้องเรียนนักเรียนควรที่จะแจ้งคุณครูประจำชั้นค่ะ ข้อที่ 2 จะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะในการอยู่ในโรงเรียนนักเรียนอาจจะชอบเล่นกับเพื่อนๆนะคะนักเรียนควรที่จะระมัดระวังนะคะในการเล่นนะควรจะอยู่ในบริเวณที่คุณครูนั้นได้กำหนดไว้ให้ไม่ควรอยู่ในบริเวณที่รกร้างนะคะหรือสถานที่ต่างๆที่คุณครูไม่ให้ไปนั่นเองนะ ในข้อที่3นะคะก็จะเป็นเรื่องของการรักษาความสะอาดค่ะนักเรียนควรที่จะทิ้งเศษขยะนะคะให้ลงถังขยะนะคะเมื่อนักเรียนซื้อขนมมารับประทานแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมหรือลูกชิ้นนะคะนักเรียนอาจจะ รับประทานเสร็จแล้วแล้วทิ้งนะคะไม่ลงถังขยะนะคะไม้ลูกชิ้นและเศษขยะอาจจะตกตามพื้นได้น้องๆเพื่อนๆของเรานะคะอาจจะไปเดินเหยียบถูกทำให้เกิดอุบัติเหตุและเกิดการบาดเจ็บได้ค่ะ ค่ะในข้อที่4นะคะก็จะเป็นเรื่องของการจัดเก็บอุปกรณ์ค่ะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะเมื่อนักเรียนใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนควรที่จะวางเข้าที่เก็บให้เป็นเหมือนเดิมค่ะ เพื่อให้เรานั้นนะคะหลีกเลี่ยงจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนค่ะ ข้อที่5นะคะ นักเรียนควรที่จะปฏิบัติตนนะคะอยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียนค่ะอย่างเช่นเดินบริเวณนะคะที่คุณครูได้บอกไว้นะคะตามที่คุณครูได้กำหนดนะคะไม่ควรที่จะวิ่งเล่นกันบนอาคารเรียนค่ะเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นภายในโรงเรียนเช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณครูได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะความปลอดภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุภายในบ้านและความปลอดภัยจากอุบัติเหตุที่อยู่ในโรงเรียนค่ะ นักเรียนควรที่จะดูแลตนเองนะคะไม่ให้ประมาทนะคะทำทุกๆอย่างด้วยความระมัดระวังค่ะเพื่อความปลอดภัยและความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียนค่ะ ค่ะคุณครูเพิ่นก็มีใบกิจกรรมให้นักเรียนทำด้วยนะคะเพื่อเป็นการทดสอบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาบทเรียนที่คุณครูเปิ้ลได้บอกไปมากน้อยแค่ไหนค่ะนักเรียนอย่าลืมทำมานะคะ
นักเรียนสามารถศึกษาต่อได้ในใบความรู้และคลิปวิดีโอที่คุณครูมอบให้นะคะ
แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ